ตกใจนึกว่าคุณหญิงตื่น คุณหญิงหลับสนิท คนใช้ก็ไม่มีแล้ว เป็นโอกาสดี <laughs> เอ๊ะไม่ได้ล็อกประตูด้วย เออ โอ้โห ขาเขินสั่นไปหมด เนิน
เฮ้ยตายแล้ว
อุ้ย เฮ้ยไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวลุงไม่ต้องกลัวลุงไม่ต้องกลัวลุงจ้ะไม่ต้องกลัว
เออ
ไม่ต้องกลัวลุงจ้ะ
ลุง ลุงเข้ามาได้ยังไงจ๊ะเนี่ย
ลุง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 เดินเข้ามาเดินเข้ามา
เดี๋ยวเดี๋ยวลุง
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวนี่มานี่มานี่มันคุยกันข้างบน
ลุงลุงมีอะไรจะใช้เนินไหมจ๊ะออกไปคุยข้างนอกเถอะจ๊ะ
ไม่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 ใช้ไม่ใช้ไม่ใช้ไม่ใช้
เออ
ลุงไม่ใช้หรอกมานี่มานี่มาคุยกันนี่นั่งคุยกันดีๆเนินมัน
ลุง
ฮะ
จ้า
ฮะ
ลุงเป้าขาด
โอ้โห ตายแล้ว
โอ้โหแสดงว่าเต็มที่ครับ
แสดงว่าลุงเนี่ยต้องไปแวะที่ไหนมาก่อนแน่เลยเนี่ยใช่ไหม
มันมันฟิกมันเฟดลุง งั้นงั้นลุงลุงลุงสงบเสงี่ยมก่อนเออ เออไอ้หนูอย่าเพิ่งลุงอย่าเพิ่งยังไม่ถึงเวลาลุง เออ
เดี๋ยวลุง
ฮะ
ลุงมีอะไรจะใช้เนินหรือเปล่าจ้า
ไม่มีไม่มีลุงลุงมีเรื่องจะมาปรึกษา
ปรึกปรึกษาเรื่องอะไรจ้าลุงไปไปคุยข้างนอกไหมจ๊ะ
ไอ้ลุง นี่คุยข้างนอกทำไมมืดค่ำยุงกัดตายห่าเลย
จ้า
ลุงพี่เนี่ยเอ้ย
เอออะ
พี่ลุงเนี่ยเอ้ย ลุงเนี่ยลุงเนี่ย
จ้า
สงสารเห็นเนยมาอยู่ที่นี่เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนยไม่มีอะไรใส่เลยเห็นไหมลุงก็อยากจะเอาอะไรมาให้เนินเอาของมาให้สวยๆงามๆเออ
อ๋อจ้าลุง เออ
เนี่ย
เออ
มาเลยครับเจ้าโป๊ะเจ้า
สร้อยเนี่ย
จ้า
จ๊ะโอ้โห ขนของมาเพียบเลยครับ
เอามาให้เนิน
แล้ว อยู่ว่าวะ
เอาขนมจีนมาเลี้ยงเนิน ขนมจีนป่าใหญ่
สร้อย
เล่นเล่นเล่น
ว่าเดี๋ยวขนมจีนฟาดหน้า
มึงมาขายอะไรเนี่ย
มาขายอะไรอะ
มึงเอาของมาเต็มมาทำไม
ซื้อมาให้เนิน
มึงบ้ากูก็มาหาเนิร์ดเหมือนกันเนี่ย
มึงซื้ออะไรมาให้เขาน่ะ
รองเท้า รองเท้าให้เนิร์ด
ไปซื้อสองข้างเลยไง
ข้างเดียวกัน
เร็ว
ไหนไหน อาจ้ารอแป๊บรอแป๊บ
สร้อยอะ สร้อยเนินมันไม่สวยนะลุงว่ามันมันหมองนะ
อ๋อพ่อกับแม่ให้เนินไว้ตั้งแต่เด็กๆแล้วนะจ๊ะ
นี่เอาเก็บไว้เอาเก็บไว้นะลุงลุงมี
เต๋าเต๋า เต๋ารับตังค์เต๋ารับตังค์ไม่เกี่ยวกับมึงไม่เกี่ยวกับมึงไม่ต้องมอง
ลุง
เต๋ารับตังค์
ลุงมี
แอบดูนี่
อยู่เปล่า
เส้นใหม่เอามาให้เนิน
โอ้ยลุงจะให้เนินเหรอจ๊ะ
เอ้า
เนินไม่กล้ารับหรอกจ้ะลุง
ไม่ต้องไม่ต้องเห็นไหมนี่ นี่
โอ้โห
คนบอกคนแม่ทอง ประมาณห้าสิบบาทเห็นจะได้
โอ้ห้าสิบบาทเลยเหรอจ๊ะ
อุ้ย เดี๋ยวนี้ห้าสิบบาทก็ หลายแสนอยู่นะ
แล้วมึงซื้ออะไรมาให้เขาละ
สร้อยสร้อย
นี่ลุงให้เลยให้ไปเลย
สร้อย
เนิน
ไปสร้อยมึงผูกโบได้ด้วย
เออ
เนินเอาของพี่นี่
เนอะโอ้ตั้งห้าสิบบาทลุงไม่เสียดายเลยเหรอจ๊ะ
อุ้ยลุงมีเป็นเป็นถังเป็นถัง
อันนั้นมัน
อ๋อ
อันนี้
หนักไปเนอะ
เออ
ลุงเอาออกให้เส้นเดิมไม่ต้องใส่
เอาเดี๋ยวนั่งถอด
มามาไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องอืมลุงถอดให้ลุงถอดให้
เออ
นี่เอาคอมานี่คอมานี่
เนิน
ตรงไหนนะตรงไหนนะ
เนินปิดเนินปิด
นี่ แม่
เออ เออให้คุณพระแอบดูนมมิเนอร์นะ
ไม่ได้
เออเร็วเร็ว
สร้อยมันแน่นจริงๆเลยเนาะแน่นหูแน่นตาว่ะ อืม
คุณพระเนี่ยคมจริงๆ
อ่ะจ้ะจ้ะ เออ
คมแน่
อันนี้นี่
อะไร
คมบรรลัยเลยกางเกงก็เป่าแตกแล้ว
ไม่ได้แล้วของมันแรงของมันแรง
เนื่องอย่ามองเนื่องอย่ามองเป็นเด็กเป็นเล็กไม่ดีหรอกเดี๋ยวตาเดี๋ยวตาแตก นี่นี่
เออจ้ะ
อันนี้ทองลุงให้เนิ่นเลยเอาก้มหัวก้มหัวมาก้มหัวมาก้มหัวมาก้ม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 อี
ขอบคุณจ้ะลุง จ้ะ
โอ้
ก้มจะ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 
ต้องให้ก้มด้วย โอ้โห ไอ้แพรกินสันแดกแล้วไง
นี่
สั่นจังเลย
โอ้
สั่นทำไมเนี่ย
ขอบคุณนะจ๊ะลุง
เป็นไงโอ้โห สร้อยสวยจริงๆเลยพี่บอกแล้วไอ้
ไม่ทัน
ลุงบอกแล้วว่า
มาไม่ทัน
เนี่ยเนี่ยสร้อยเป็นอย่างนี้นะโอ้ย
เอ้ยลุง
สวยสวยเอ๊ะเดี๋ยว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 ดูดูเอ๊ะมันขาดอีกอย่างหนึ่งนะ
อะไรล่ะจ๊ะ
เดี๋ยวดูสิว้าย นิ้วไม่มีอะไรเลยอ่ะมันด้านด้านมันหมองหมองอ่ะเดี๋ยวดูดูดูใกล้ๆดูใกล้ๆดูใกล้ๆแหมหอมจริงๆอย่างนี้มันต้องมีอะไรประดับซะหน่อยนี่ แหวนสิบเอ็ดกะรัต
โอ้โห
ประมาณสี่แสนเจ็ด สี่แสนเจ็ด
จริงเหรอจ๊ะลุง
ลุงถอดให้ถอดให้
อุ้ยลุงเดี๋ยวเดี๋ยวลุงใส่นิ้วนางมันแหวนแต่งงานไม่ใช่เหรอจ๊ะ
เอ้ ยไม่ใช่คือนิ้วเนี่ยมันเหมาะไงคือลุงใส่ได้นิ้วเดียว
อ๋อจ้ะ
เออ
เออ
ไม่ได้แต่งไม่ได้แต่งพาหนีพาหนี
อ๋อจ้ะ
อันนี้เดี๋ยวดูสิดูสิ
เนิน
โอ้โหเอานี้นี่อันนี้ใส่นิ้วนางดีกว่าเนาะนิ้วนางนะอันเนิ่นเอานิ้วมาเอ
เนิน เนินของพี่
อ เนิ่นจะหนีสิเนิ่นอย่าหนี
อย่าสั่น
คนพระอย่าสั่นเนี่ยจะสวมผิด
โอ้โห สวยสวยโอ้โห
จ้ะ
แหมคนอะไรผิวพรรณวันนะดีดีนะ
มือต้องถึงตลอด
เออลุงปกติสันดานลุงเป็นแบบนี้ใช่ไหมจ๊ะ
นี่เนิ่นนี่แหมเดี๋ยวว่าพังฉากพังฉาก เนิ่นจ๋า
จ้ะ
ลุงว่าหน้าเนิ่นเหมือนนางเอกลิเกนะ
อีกแล้ว
เคยดูลิเกไหม
อ๋อตอนเด็กๆเคยดูจ้ะลุง
ไอ้ไอ้คณะสอนรามเพชรเนี่ยเล่นดีลุงชอบ
อ๋อจ้ะ
เอางี้เดี๋ยวลุงสอนสอนเนิ่นเป็นลิเกเอาป่ะ
ลุงสอนเป็นเหรอจ๊ะ
ลุงอ่ะเดี๋ยวลุงเล่นเป็นพระเอกเนิ่นเป็นนางเอกนะ
โอ้ยน่าเล่นไม่เป็นหรอกจ้า
เฮ้ยมันไม่ไม่ยากดิเอางี้เนิ่นนั่งดีๆมานั่งใกล้ๆนี่นางเอกนางเอกนี่นะพระเอกนางเอกเขาจะเข้าเกี่ยวพาราสีกัน
จ้า
ก็คือจีบจีบกันน่ะ
จ้าลุง
อ่านางเอกก็ต้องปัด ปาดนะคือผู้ชายเขาจะจับอย่างเงี้ย
ปัด อ่ะ
ปั๊บปาดปาด
อ๋อ
เออคือ
เฮ้ยไปเอกไปเอกจังไรไปเอกจังไร
ธรรมชาติต้องปัด
จังไร
อ่ะปาด
จ้ะ
อืม
นะ
จ้ะลุง
ของแท้
อันนี้ลุงเป็นพระเอกลุงก็ต้องหอมแต่หอมเนี่ยไม่ต้องปัดไม่
เนิน
เนิ
ต้องปัดไม่
เขาต้องปัดด้วยเหรอจ๊ะ
น เนิ
ไม่ต้องไม่ต้อง
น
เนินไปเนิน
เนินเนิน
เนี่ย
เนินไป
เนิน
นี่คือพระเอกนะเออ
เนินเนินช่วยด้วย
เนิน
โอ้ยน่าสตีน เปลี่ยนเลยเลย ไปกระทุ้งอยู่นั่นเนี่ย
เอ๊ะกูบอกให้เนินปัดออก
กูว่าพักนี้ไม่ค่อยได้รางวัลเลย
นี่ และเขาจะมีก่อนร้องนะเขาจะร้องแบบนี้
จ้ะ
โอแม่มะขามฝักดก
กูว่าฝักดกจริงว่ะ
บ้านอยู่โอ้โห นคร
แล้วหันไปให้เห็นดก
นายก เขาลือกัน ว่าหวาน
กูเห็นมะขามเปียกด้วย
ถ้าหาก ได้ชิมสักข้อ คงหวานคอ ไปนาน
ต่อยต่อยต่อยตอกหัวงอกมาหลอกฟันเด็กอุ้ย
เฮ้ย เดินเดินได้ยินอะไรปะเนี่ย
อะไรอะจ๊ะลุง
ไปพูดไอ้เด็กแถวนี้แน่
ลบไปลบลบไป
เขารู้ตัว
เลยเด็กแถวนี้แน่เลย เฮ้ยนี่มันจะแอบดูได้เลย อ้าว หน้าต่างไม่ได้ปิดด้วยแป๊บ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 ไอเด็กเวรพ่อมันไปสั่งสอนพวกมึงไม่ชอบแอบดูทำไมฮะ
จ้ะ
นี่อย่าให้กูจับได้ลูกใครนะมึงเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
มันก็จะเหี้ยๆหน่อยอ่ะ
ทางของเขาทางของเขา
ไหน
ไปย้ายมุมเสีย
จับได้ยัง
เออนั่นเล่นไม่เป็นหรอกจ้ะลุง
ไม่ได้ต้องต้องเล่นมันดีนะเอางี้เดี๋ยวลุงสอนให้อีกรอบนึงอันเนอร์เป็นนางเอกนะเดี๋ยวลุงจะเกี้ยวแล้ว
นั่น จ้ะ จ้ะ
โอ้แม่มะขาม ฝักดก บ้านอยู่ นครนายก เขาลือกัน ว่าหวาน
จ้ะลุง
เลวถ้าพี่ ได้ชิม สักข้อ แม้คง วันละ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 ล้านคอไปนาน
ต่อยต่อยต่อยตอก หัวงอกจะมาหลอกฟันเด็ก
เฮ้ยก็ปิดแล้วนี่หว่า
หลบเลยเอาหัวหลบกันเลย
แม่งเอ้ย โอ้โห อันหนึ่งอันหนึ่งอืม
เอาแล้วกูแน่
อืมเดี๋ยวดูนี่ชะโงกดูก่อนนี่ แม่งเอ้ยประสบเลย ไอ้เด็กเวรพวกนี้นี่นะต้องปิดต้องปิดต้องปิดอืม ฉีด มึงนี่เหมือนเร็วที่สุด
โอ้โหใคร
ไม่เป็นไรกูมีบล็อกอยู่ โอ้โหดอกดินมองตาโป้เชียว
โอ้โหฉีกก็ถึงง่ามตูดเลย
อย่าลิเกเล่นกันนะมองดูก็ดูดีๆดูแล้วทำหน้าอย่างเงี้ย
เออ
ไอ้เด็กเวรพวกนี้นี่เอางี้ไม่ได้แล้วเนิ่น
จ้าลุงเออ
ลุงว่าไปคุยกันในห้องดีกว่านะ
เออ
ตรงนี้มันไม่เหมาะ
จะดีเหรอจ้าลุงแล้วมันแล้ว
ดีดีดีมาเดี๋ยวลุงพาไป
แล้วพระเอก พระเอกเขาต้องทำยังไงอะจ้าลุง
นางเอกนางเอกต้องยืนอย่างนี้เดี๋ยวพระเอกต้องอุ้มอุ้มนางเอกเข้าไปในห้อง
จ้าลุง ต้องอุ้มด้วยเหรอจ้าอ๋อดูลิเก
อ่ะอ่ะอันเนอร์ทำตัวอ่อนๆอ่อนๆเดี๋ยวลุงจะอุ้มเข้าไปในห้องอ่ะนะนี่อันเนอร์เนอร์อุ้มอุ้มอีแล้วก็
จ้าลุง
เฮ้ย
เนิ่นอย่า
อุ้มเข้าไปในห้องเออ
เนิ่นอย่าไป เนิ่น
ไปร้องเพลงไปร้องเพลงกันในห้องดีกว่า
เนิ่นกางเกงยังขาดเลยนะ เนิ่นอย่า เนิ่น โอ้
สร้างความเสียใจกับเจ้าตกเจ้าจ๊ะเลยครับ ต้องผิดหวังในตัวของเลิศ
อยากบอกจากใจ ว่า I love you ทั้งทั้ง
นั่งมอเตอร์ไซค์นุ่งสั้น เรื่องของฉันมันไม่ใช่เรื่องของใคร
อุ้ย เพลงเศร้าแม่งมอไซค์นุ่งตัน ไปเลยเนินไปแล้วนะ มึงอะแน่มาจ้ากับกูเนี่ยกูอดได้เลย เสร็จเลย จะคอยดูต่อไป ถ้าเกิดเรื่องขึ้นมาใครจะรับผิดชอบไปเลย เนินนั้นเนิน